อืม ซบด้วยอะ ใต้เท้า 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 พวกท่านมานอนที่นี่ได้อย่างไร
เออเออ
เรื่องนี้ห้ามแพร่งพรายออกไป
ช้าไปแล้ว ด้วยกันทั้งคืน
ไหน อยากรู้อยาก
ใช่ไหม
มีเรื่องอะไรมา
ว่า
เอาเหรอ อยากรู้เลย
โอ้โห
โอ้โห ปล่อย
อย่านั้นซิง ไม่เป็นไร ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เผชิญหน้าไปด้วยกัน ช่วงที่ผ่านมาเยนหนันซิง อาศัยอยู่ที่บ้านข้า
เฮ้ย นางเป็นพวกเร่ร่อนไปทั่ว นางซ่อนอยู่บ้านเจ้ากินนอนไม่ทำอะไรระหว่างพวกเจ้า ยังทำอะไรกันอีก
พวกเรายัง
ยังกลับมาคืนดีกันอีกด้วย อืม
ข้าจะคุยกับเยียนนางสิ่งตามลำพัง ออกไปให้หมด นางสตรีอกตัญญูข้าเห็นเจ้าเป็นสหายดันมาล่อลวงลูกชายข้าหลอกลวงความรู้สึก
ข้าหลอกลวงอะไรท่านข้ารู้จักลูกชายท่านก่อนจะรู้จักท่านอีก
เจ้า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 
เจ้าเจ้าเจ้าจะเจ้าอะไรมิอาจเอื้อเป็นสหายสนิท
ใจดำอำมหิต
ทะเลาะกันแล้ว
ข้าไปรังเกียจเจ้าตอนไหนกันไม่เคยสักหน่อย
ปากบอกไม่รังเกียจแต่ดูการกระทำสิทำอะไรให้ก็ไม่เคยพอใจแม่ผัวใจร้าย
เออแม่ผัวใจร้าย
แม่ผัวใจร้าย
ได้ข้าจะเป็นแม่ผัวใจร้ายก็ได้
แม่ผัวใจร้ายอ้าอ้า
ขยุ่ม
อ้าตีข้าเหรออ้า
โอ้
รออีกหน่อย
ร้อนใจจะตายอยู่แล้ว
รออีกหน่อย
ได้
ข้าจะบีบคอเจ้าให้ตายเลย
เออเร็วเร็วเร็ว
เยนหนานซิง
อี
ปล่อยได้นะ
ปล่อยมือได้แล้ว
พอได้แล้วเยนหนานซิง
หยุดตีได้แล้วนะ
พอ พอ
โอ้โหโอ้โอ้โอ้จืออีทำไมเจ้าถึงลงไม้ลงมือเอาเอาโอ้
มานี่
จะทำอะไรเจ้าจะช่วยข้าหรือว่าช่วยนาง
เกี่ยวอะไรกับข้าด้วย